เอาละสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ผมพี่โดเอง ก็วันนี้นะครับก็กลับมาอยู่ในเกม Gundam Supreme นะฮะในเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ก็เมื่อไม่นานมานี้มันได้มีตัวละครที่เราอยากจะเล่นมากๆนะครับจริงๆได้เกริ่นกับน้องๆไว้น่าจะปีกว่าๆแล้วมั้งบอกว่าเราอยากเล่นตัวของกันดั้มกวนอูเรียวไทป์นะครับในวันนี้มันก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็สำหรับตัวนี้นะครับผมมันก็จะมาในรูปลักษณ์ของ
こんにちは。バイト。
นั่นแหละครับผมมันก็คือกวนอูที่พวกคุณเห็นจากในภาค SD กันดั้มนั่นแหละนะฮะซึ่งไอตัวนี้มันจะเป็นกวนอูที่ได้รับอิทธิพลมาจากกันดั้ม SD ภาค3ก๊กเมื่ออดีตกาลมาแล้วแล้วก็เป็นภาคที่โคตรเก่าเลยนะครับ ซึ่งกวนอูตัวนี้ได้ base มาจากกันดั้มดับเบิลเซตานะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับตั้งแต่ว่าส่วนขาของมันรวมถึงตัวแพ็กหลังของมันฮะหรือถ้าแบบเห็นชัดกว่านี้ก็คือหัวของมันนั่นแหละฮะที่จะกลายเป็นที่ปล่อยสิวเอาละสำหรับตัวนี้นะครับที่เพิ่งเข้ามาในเกมนี้ มันก็จะมีมาพร้อมกับกิจกรรมกวนอูพาเสียวนะครับก็คือเราจะต้องเข้ามาเล่นเพื่อแลกแต้มนะฮะซึ่งไอ้แต้มตรงนี้คุณเอ้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลีลามากเลยก็เรานะครับถ้าสมมุติเรามาเล่นตรงนี้ใช่ไหมเราก็ จะต้องมาคอยปราบตัวละครจากเหล่าก๊กต่างๆนะครับซึ่งนั่นแหละเป็นตัวละครจากพวกสามก๊กเหมือนกันนะฮะก็จะมีด้วยกันคือเล่าปีโจโฉไอเสือนะครับผมแล้วก็ตัวของกวนอูนะฮะอย่าลืมมาทำกิจกรรมนะครับเพื่อแลกของกันนะฮะนี่ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องไปเล่นในแรงค์นะครับ
ขอเพิ่มเติมนะครับน้องๆสำหรับใครที่เล่นไอ้เจ้าอีเวนต์นี้แล้วแต้มมันไม่ถึง 2,000 นะครับผมก็ทำใจนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ 2,000 นั่นมันหายไปไหนสงสัยตอนประชุมทีมงานมันลืมเอาเครื่องคิดเลขเข้าไป
และอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของการเล่นโจโฉนะฮะมันก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมที่เราจะต้องเข้าไปเล่นตัวของโจโฉเรียวไทในโหมด 1-1 หรือ 2-2 นะครับจำนวน 5 ตานะฮะดังนั้นวันนี้เราจะมาเล่นไอกิจกรรมนี้กันนะครับ นั่นแหละและอย่าลืมมาเช็ค100 วันพันปีด้วยนะจ๊ะ โอเคมาถ้าผมว่าพวกคุณน่าจะพร้อมกันแล้วแหละทีนี้ let's fucking go play this game นะครับ ก็ในหลายๆครั้งนะครับผมเคยบอกน้องๆในกลุ่มว่าพี่นะอยากเล่นกวนอูมากๆเลยแล้วน้องๆหลายคนก็บอกว่าพี่มันเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ กากนะพี่อยากจะเล่นจริงๆหรอแน่นอนครับว่าเหตุผลในการเล่นของกวนอูของผมนั้นผมบอกเลยว่าพวกคุณคาดไม่ถึงแน่นอนเพราะว่า ผมนะอยากเล่นกวนอูเพราะว่า ไปดูวิธีเล่นดีกว่านะครับ เอ้ย ยินดีต้อนรับพวกท่าน นักจอมยุทธทั้งหลายสู่ห้องแห่งกาลเวลา ก็กวนอูนะครับผมอันนี้จะเป็นท่าฟันปกตินะฮะ
勝敗を決めるのはスピードです。
แล้วกวนอูนะครับผมมันจะมี passive ก็คือถ้าเรากดดันหลังใช่ไหมนี่กวนอูนะครับผมจะทำการตีลังกาแล้วฟันแบบหล่อๆนะครับ
敵の増援に包囲される前に行きます。攻め込まれる前に出て、
ในส่วนของท่าที่1นะครับ
少しでも有利な状況を。
ถ้าด้านหลัง มันก็จะเป็นการที่ว่าตัวกวนอูนะครับผมทำการยิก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 พร้อมกับปล่อยพลังออกไปนะครับซึ่งไอ้พลังเนี่ย
戦闘配備って
ถ้าเราโดนพื้นนะครับผมมันก็จะกลายเป็นคลื่นพลังได้เหมือนกันแต่ว่า
戦いになるんですの？
ในนี้มันบั๊กนะครับมันยังอยู่ในช่วงบั๊กอยู่ดังนั้น ช่างมันเถอะมา
どうやら最後まで
combo
剣を収めるつもりはないのでしょうね。
ซอยยิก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 นะครับผม
あれが敵。
ในส่วนของท่าที่2นะครับกวนอูถ้าเป็นแบบว่ากดเฉยๆนะครับผมกวนอูจะทำการดึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมพร้อมกับการสร้าง damage นะฮะ ก็นั่นแหละมันเป็นการแบบว่าใช้ปราณนายพวกนี้มันจะเป็นพวกวิทยายุทธจีนน่ะ ช่างเถอะผมก็ไม่รู้หรอกมันเรียกอะไรแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับกวนอูก็จะทำการ buff ตัวเองนะฮะ มาทีนี้ combo
攻め込まれる前に出て、少しでも有利な状況を。
ฮะตามที่พวกคุณเห็นเลยครับ
勝敗を決めるのはスピードです。
ในส่วนของตรงนี้นะครับผมกวนอูนะครับมันก็จะเป็นท่ากดเดิมๆนั่นแหละคุณเอ้ยแต่มีแค่แบบว่ากดแล้วดันหลังอะไรแบบนี้เฉยๆอ่ะ
敵の増援に包囲される前に行きます。
เอาโม
戦闘配備って
นะครับผมเป็นแบบนี้นะฮะ
戦いになるんですの？
เล่นไม่เป็นเหมือนกันว่ะโทษที
あれが敵。
และนั่นก็คือวิธีเล่นทั้งหมดของกวนอูนะครับ ทีนี้เรามาดูท่าไม่ตายที่หลายคนบอกว่าโอ้มันสุดแสนจะกาโก้กันนะฮะ
戦闘配備って戦いになるんですの？
ก็พูดตรงๆนะครับผมว่าท่าไม่ตายของมันมันก็โอ้พอสมควรเลยแหละทั้งที่แบบว่า <laughs> มันสุดยอดไปเลยก็ สำหรับผมนะครับ
勝敗を決めるのはスピードです。
ไอ้ท่านี้มันคือแบบว่า มันคือการปล่อย stand ออกมาแล้ว stand ของมันออกมาเป็นในรูปลักษณ์ของโอบิลิกเลือดโทเมโต้เลยมันเหมือนกับโอบิลิกที่กำลังใช้ไอ้ท่า
敵の増援に包囲される前に行きます。
God Puncher ครับ
戦闘配備って、まあ、
เอ้ยโอบิลิกทำการโจมตีด้วยตรง
戦いになるんですの？
นะครับผมถามว่าแรงไหม ก็ไม่นะครับเน้นนานเฉยๆใช่มันเน้นนานเฉยๆคุณเอ้ยบางทีมันเป็นท่าที่หลบได้ง่ายมากๆเลยเอาล่ะ ผมว่าพวกคุณก็คงจะรอกันพอสมควรละเราไปเล่นในกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมในส่วนของกิจกรรมนะครับคุณก็จะได้เล่นตัวของเหล่า กันดั้มที่มาจากในภาค3ก๊กเกือบไม่ใช่เกือบครบทุกตัวเลยนะครับแต่ว่าพูดจริงๆนะครับผมว่าไอ้ buff ที่มันให้มาไอ้ขั้นที่มันให้มาโคตรจะเดนเลยเพราะว่ามันจัดมั่วนะฮะในภาค3ก๊กมันเป็นภาคที่เก่ามากๆเลยคนที่รู้จักก็น่าจะอายุเกิน25ทุกคนแล้วนะครับคือไอ้ภาคนี้มันจะเป็นภาคที่เกี่ยวกับว่ามันมีอาวุธอยู่3ชนิดที่เป็นอาวุธพิเศษนะครับมีดาบมังกรใช่ไหมอะไรนกวิหกเพลิงแล้วก็สมิงศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างนะครับซึ่งไอ้พวกนี้มันจะมาในรูปแบบของชุดเกราะพิเศษแต่ต้องได้รับการยอมรับจากโอกอตนะครับ
いってらっしゃいませ。勝敗を決めるのはスピードです。敵の増援に包囲される前に行きます。
นั่นแหละ แล้วไปไปมาๆนะครับผมตัวละครนำหลักของเราก็คือตัวของ เล่าปี่นะครับก็นั่นแหละไปไปมาๆคือกลายเป็นพระเอกอะจริงๆอะเพราะเราในสามก๊กนะครับผมมันไม่มีพระเอกหรอกนะเพราะว่า ในสามก๊กอะมันจะเป็นนวนิยายจีนใช่ไหมครับที่ไม่มีใครเป็นพระเอกที่ตายตัวและไม่มีใครเป็นศัตรูที่แท้จริง ดังนั้นมันแล้วแต่มุมมองจริงๆครับผมว่าใครกันแน่คือศัตรูซึ่งมันจะมีแบบว่าแบ่งกันเป็นก๊กก๊กก๊ก1ก๊ก2นะครับมันมีแบบภาค1ภาค2นี้ด้วยแบบว่าคล้ายๆกับนารูโตะครับผมมีแบบว่า นารูโตะภาคแรกนารูโตะชิปปุเดนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสามก๊กภาคแรกสามก๊กชิปปุเดน สามก๊กก่อนไปซูไซตี้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งภาคนี้ผมจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วมันนานมากแล้วมันโอ้ยมันแก่มากๆแต่มันจะมีตัวละครหนึ่งอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันคือชินันจูหรือทอกีดอ่ะแต่มันจะเป็นลิปโป้อ่ะไอตัวนั้นอ่ะแม่งโคตรเท่เลยอ่ะแล้วมันเป็นตัวที่แบบว่าโอก็อตสุดๆเลย ตัวอื่นใช่ไหมในเนื้อเรื่องมันบอกว่าจริงๆแล้วมันมีแค่เทพ3คนแค่นั้นนะแต่ไปมาแม่งมีเทพ4ตนเฉยก็คือเต่านะครับซึ่งไอตัวนั้นมันจะได้พลังลิปโป้นะครับมันจะได้พลังเป็นเต่า ซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยมันเท่มากๆเลยนะแม่งโคตรอึดแรกๆมาเป็นแบบว่าศัตรูแต่ว่าหลังๆนะครับผมมาในรูปแบบของ มิตรสหายของเล่าปี่นะครับก็ตามนั้นมันเป็นการ์ตูนโชเน้นน่ะ มันเป็นการ์ตูนโชเน้นน่ารักอ่ะ ไปมาทุกคนกลายเป็นเพื่อนกันหมดเลยโคตรน่ารักครับผมแล้วยิ่งเป็นไซส์ SD อ่ะคุณเอ้ยเหลือจะเชื่อจริงๆและในส่วนเหตุผลที่ผมทำไมต้องเล่นโจโฉนะครับผมคิดว่า โอ้โหผมคิดว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับผมมันเป็นอะไรที่ต้องเป็นคนอายุ20กว่าๆเท่านั้นถึงจะเข้าใจนะฮะเพราะว่า มันจะมีอนิเมะเรื่องนึงอ่ะที่ เรียกได้ว่าอนิเมะที่ค่อนข้างที่จะจังไรเหมือนกันนะครับมันจะชื่อว่า Poison School นะฮะ ผู้คนรู้จักไหม ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรครับน้องๆน้องๆยุคใหม่ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรเหมือนกันเนาะ คือ Poison School มันเป็นอนิเมะที่เก่าก็คือ เราตัวละครชายทั้งหมดนะครับผมจะต้องไปอยู่ในโรงเรียนหญิงล้วนซึ่งโรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยมันมีกฎที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบว่าที่เหยียดนะครับผมแบบว่าโรงเรียนนี้เขาจะเหยียดผู้ชายสุดๆเลยอ่ะ ซึ่งมันทำให้พวกตัวเอกที่ไม่ว่ามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเรียนนะแม่งจะโดนพวกตัวละครหญิงอ่ะแม่งเหยียดสุดๆเลยแบบเอ้ยมึงมันก็แค่ผู้ชายไปใส่ชุดนักโทษไปไอ้เวรอะไรแบบเนี้ยครับผม ซึ่งมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งเว้ยที่คือพระเอกอะครับผมมันหารูในการแบบว่าออกจากคุกได้นะครับเพื่อที่จะออกไปเที่ยวกับสาวแล้วเพื่อนของพระเอกอะมันก็ฝากให้ซื้อ figure กลับมาด้วยนะครับซึ่ง figure ที่ว่ามันก็คือกวนอูนะครับแต่ว่าเรื่องราวต่อจากที่พระเอกมันได้ซื้อกวนอูและทำการลักลอบเอาของเข้ามาในโรงเรียนสตรีนะครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยมันมึงเชื่อกูเถอะมึงไปดูเองดีกว่านะครับเพราะว่าผมพูดไปมันก็เกย์นะฮะเพราะว่าไม่มีอะไรเลยไม่ยอมเป็นเกย์เพื่อให้ได้ท่านกวนอูอ่ะ
いってらっしゃいませ。
นั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สุดยอดไปเลยนะฮะสำหรับใน part นั้นผมยอมรับจริงนะดูไปกูขำไปไม่ตอนนึงที่ขำมากเลยที่แบบว่า แค่ figure มึงต้องยอมทำขนาดนี้เลยเหรอวะฮะ ไม่ใช่ครับผม ใช่มันต้องยอมทำจริงๆไม่โคตรฮานะครับลองไปดูนะครับผมอนิเมะเรื่อง Poison School นะครับโรงเรียนคุก ไปหาดูเอาเองเถอะเชื่อผมทีนี้กลับมาโฟกัสในตัวของกวนอูนะครับผมรู้สึกว่ากวนอูในเกมนี้มันค่อนข้างเป็นตัวที่คล้ายๆกับตัวละครหนึ่งในเกม ROV นะใช่กูหมายถึงไอเลียวมา ใช่ตัวนี้นะครับผมแม่งโคตรจะเลียวมะสุดๆเลยคุณเอ้ย มารวมถึงการโป่งเชงยิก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 เอา มาเรียบร้อย นะครับผม เนี่ยมันจะไม่เหมือนเลียวมาได้ยังไงดูนะ เอ้ยมาโอบิลิงโนโทเมโตขันโชดะ ไม่ระเบิด เรียบร้อยมันเหมือนที่ผมบอกนะว่ามันคล้ายๆกับตัวของเรียวมะมากๆเลยนอกจาก skill ที่แบบว่าหมุนไปแล้วซอยไอ้ยิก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 อะไรพวกนี้แล้วถ้าแบบว่า มีประสบการณ์ในการเล่นตัวของเรียวมะมาผมว่าตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ไม่ได้แย่นะเอาจริงๆแล้วอะ <laughs> มา
どうやら最後まで剣を収めるつもりはないのですわね。
เฮ้ยทำการ buff ตัวเอง ขอเข้าไปชาร์จหน่อยนะครับดูนะนี่คือ combo ของเรียวมะโป้ง อ้าว ไม่เหมือนภาพที่คิดเฮ้ย เอามา นะครับซึ่งน้องโต้นะครับผมน้องในช่องบอกว่าพี่ครับจริงๆแล้วตัวนี้มันควรเป็นตัวที่อยู่กลางวงในดงมากเลยเพราะว่านอกจากมันจะตามใครไม่ทันแล้วนะครับผม skill ของมันก็ไม่มีอะไรที่มันดึงดูดชาวบ้านเลยจริงๆถึงจะมีก็เถอะก็คือการรวมปานนะครับ เฮ้ยจุ๊บโป้งไอ้ยิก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 โอเค นั่นแหละครับผมแต่เชื่อผมเถอะ ถ้าเรารักตัวละครไหนสักตัวเราก็ไปเล่นตัวของเขานะครับ ไม่ว่าตัวของมันจะกากหรือเปล่านั่นเป็นสิ่งที่คนอื่นอาจจะคิดแต่เราอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้ ยังไงก็ไปหาลองเล่นกันดูนะครับ เพราะคุณอาจจะเจอตัวที่ใช่และอาจจะเป็นตัวที่คุณไม่ใช่ก็ได้ จึ๊บ อ้าวโอ้โหกูลำอย่างนาน เฮ้ย นี่ ในเนื้อเรื่องหลักของมันน่ะกวนอูนะครับผมเป็นตัวที่อีกนิดนึงโลกแม่งจะลืมอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าพอเอาเข้ามาในเกมเนี่ยดันทะลึ่งเป็นตัวพิเศษเฉยเลยว่ะ กูเลยยังงงจริงๆเลยคือบทแม่งแทบจะแบบว่าคนลืมไปแล้วอ่ะหลังจากที่ตัวของเล่าปี่นะครับได้อาวุธที่เรียกว่าชุดเกราะทองคำมาชุดเกราะมังกรมาแล้วมันได้ทำการแบบว่ามีรวมร่าง A B C D อะไรกับพวกแบบว่าเกาะสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดอ่ะแกแม่งก็แทบไม่ได้โชว์อะไรแล้วในเนื้อเรื่องอ่ะแต่ว่าพอเข้ามาในเกมเนี่ยแกแม่งกลายเป็นหุ่นพิเศษเฉยเลยว่ะทั้งที่ตัวที่แม่งพิเศษจริงๆอ่ะควรจะเป็นโจโฉหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ นะครับก็ในเกมนี้นะฮะตัวนี้ก็มาในรูปแบบของหุ่นพิเศษแบบพรีเมียมจ๋าๆเลยนะครับ ก็ถามว่าเก่งไหมส่วนตัวก็ไม่ได้คิดว่ามันจะอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าด้วยประวัติของกวนอูนะครับผมเชื่อว่าใครนะครับผมที่ได้อ่านวรรณกรรมสามก๊กนะครับจะเข้าใจว่ากวนอูนั้นนอกจากที่จะมีรูปลักษณ์ที่หล่อเท่แล้วเขายังมีความกล้าหาญพร้อมกับจิตใจที่กว้างใหญ่ดัง
戦いは
ภูเขาบอกว่าภูเขาแหละ นะครับเพราะว่าในตัวละครทุกตัว เล่าปี่อย่างเงี้ยเล่าปี่มันมีความกล้าก็จริงนะครับแต่ว่าก็ยังมีความที่แบบว่าเพราะกล้ามันเลยห้าวนะครับโจโฉก็แบบว่ากูแม่งเผด็จการสุดๆเลยนะครับมันเลยทำให้แบบว่าโอ้ใครแม่งก็ไม่อยากคบ
準備完了ですわ。
แต่กลับกันนะครับกวนอูกลับเป็นคนที่มีจิตใจที่ค่อนข้างที่จะกล้าหาญแล้วก็มีความอ่อนโยนพร้อมที่จะเป็นมิตรกับทุกคนนะครับ ก็ถ้าใน ถ้าในวรรณกรรมจริงๆใช่ไหมอันนี้แซมแลมนะเว้ยอันนี้ผมแซมแลม เรื่องนี้ผมไม่เคยอ่านนะครับแต่ว่าผมฟังมาจากเพื่อนของผมที่เป็นครู เรื่องสามก๊กจริงเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวของกวนอูนะครับผมเป็นลูกน้องของ
攻め込まれる前に出て、
โจโฉนะฮะเป็นลูกน้องที่ภักดีสุดๆด้วยของโจโฉนะครับ
少しでも有利な状況を。
ก็นั่นแหละในเนื้อเรื่อง SD 3ก๊กมันก็ ตอนแรกก็เหมือนจะเป็นลูกน้องของ โจโฉไปไปมาแม่ง ไม่รักอ่ะผมไม่รักอ่ะผมไม่ชอบโจโฉอ่ะครับผมปฏิเสธโจโฉ ไปอยู่กับเล่าปี่ดีกว่า นะครับเลยทำให้ในอนิเมะนะครับเราได้เห็นว่าตัวของ กวนอูนะครับหนีไปอยู่กับเล่าปี่นะฮะ ก็ตามนั่นแหละมันเป็นการ์ตูนนะคุณเอ้ย ถามว่ากูดูจบไหมก็ไม่จบนะครับ ซึ่งนวนิยายโจโฉอ่ะเอ้ยไม่ซึ่งนวนิยายสามก๊กอ่ะไม่ต้องอ่านหลายรอบถึงจะเข้าใจเพราะว่าเรื่องสามก๊กนะครับผมมันจะสอนเกี่ยวกับการที่แบบว่า เราจะได้รู้จักคนพร้อมกับเล่ห์เหลี่ยมของคน ถ้าเราอ่านเกิน3รอบและเข้าใจแสดงว่าเราแม่งเก่งมากๆแล้วนะครับซึ่งถามว่ากูจะไปอ่านไหมก็ไม่นะครับ แล้วมันไม่ได้มีแบบว่าอะไรเวอร์วังแบบว่าดาบทองคำหงอะไรแบบนี้หรอกอันนั้นน่ะมันเขาแต่งเติมขึ้นมาเองนะครับผมให้แบบมันดูมีอะไรนะฮะ จริงๆแล้วมันไม่มีหรอกไอ้ของพันนั้นนะคุณเอ้ย โอ้โห ไอ้นี่โคตรบ้าเกมเลยอินบาชิระเรนโงคุเขียวจูโร่ เอาไม่รู้ว่าไฟไหม้อันโนลิงเฟม โอ้ย มา แล้วผมยังไม่เข้าใจเลยครับผมเกี่ยวกับตัวละครนี้ว่าไอ้เจ้าเสือเนี่ย passive ของมันคือทำอะไรมันติดสถานะเสือก็จริงอ่ะแต่เสืออะไรอ่ะเสือเฟมิงเรียบร้อยโดน ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวนี้มันอะไรยังไงนะครับผมเพราะว่าในเนื้อเรื่องฉบับอนิเมะ SD Gundam นะตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมแทบไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับมันเลยบทมันจางมากเลยจำได้ว่ามันเป็นบทตัวละครที่ขี้แยสุดๆเลยอ่ะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมกับการเล่นมหาเทพกวนอูนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ ถ้าในเนื้อเรื่องก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เหมาะกับการที่จะจับเขามาเป็นเพื่อนมากๆเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดในทีมของเรามีกวนอูเขาจะดูแลเราทุกอย่างไม่ว่าตั้งแต่เรื่องกับข้าวยันเรื่องการรบก็สำหรับกวนอูในเกมนี้นะฮะก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมพูดตามตรงนะถ้าคุณมีประสบการณ์ในการเล่นเรียวมะใน ROV มันจะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ เก่งประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่มีประสบการณ์เล่นเรียวมะ ก็พูดตรงๆว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเหมาะกับการเป็นหุ่น tier พิเศษเท่าไหร่เพราะว่านอกจากจะไม่มี skill ที่จะตามชาวบ้านให้ทันแล้วตัว buff อะไรของมันก็ไม่ได้ว่าจัดว่าเจ๋งเท่อะไรขนาดนั้นนะครับ เอาเถอะแต่ถ้าใครรักตัวละครนี้นะครับผมก็ไปเล่นแล้วก็ไปปั้นมันให้สุดนะครับเพราะส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ไปปั้นมันจนสุดนะฮะแล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า passive ของไอ้เจ้าในเกมมันที่มันให้มานะครับไอ้ขั้น5เนี่ยมันทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับเอาไว้พวกคุณไปลองเองดีกว่าก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะฮะผมก็ขอขอบคุณพวกคุณมากเลยนะครับที่ดูจนจบนะฮะ ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนอกจากอย่าลืมไปดู Poison School นะครับ แล้วคุณจะได้รู้ว่า กวนอูแม่งทำเรื่องแค่ไหนสำหรับผมในวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากทุกคนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงจุดนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไลฟ์หน้า สวัสดีครับ Poison School อะแบบว่ายอมเป็นเกย์เพื่อท่านกวนอูเลยโคตรชอบอะนายแม่งโคตรใจถึงเลยพี่แว่น